สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องการมีสุขภาพกายที่ดีนะครับ โดยครูธนินวัฒน์ อัครภาภิวัฒน์ นะครับนักเรียนครับ หลังจากนักเรียนนะครับดู สไลด์ ความรู้ไปแล้วนะครับ นักเรียนจะต้องมีความรู้ ตาม 3 ข้อนี้นะครับข้อ 1 ก็คือนักเรียนสามารถบอกลักษณะ ของการมีสุขภาพกายที่ดีได้นะครับ ข้อ 2 นักเรียนเสนอแนวทาง แนวปฏิบัติในการสร้างเสริมสุขภาพกายที่ดี นะครับ ข้อ 3 นะครับนักเรียนเห็นความสำคัญของการมี สุขภาพกายที่ดี นักเรียนเห็นภาพไหมครับ ทุกคนเป็นอย่างไรบ้างครับ นักเรียนดูนะครับ กลุ่มคนในภาพมีสุขภาพที่ดีหรือไม่ ดีไหมครับ สังเกตจากอะไร นะครับ คำว่าสุขภาพดีนะครับคำว่าสุขภาพดีก็หมายถึง ความสมบูรณ์ของร่างกายและจิตใจ ไม่มีโรค และ ความบกพร่อง ทางร่างกายปัญญา สามารถอยู่ร่วมกับคนในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับนี่คือความหมายของคำว่าสุขภาพดีนะครับ นักเรียนมีวิธีการปฏิบัติตนเพื่อให้มีสุขภาพกายที่ดี อย่างไรบ้างครับ วิธีการปฏิบัติตนเพื่อสุขภาพที่ดีก็คือ รับประทานอาหารนะครับครบ5หมู่นะครับ นักเรียนรับประทานอาหารครบ5หมู่นะครับ ทุกวันนะครับ อาหารหลัก5หมู่มีอะไรบ้างครับ หมู่ที่1โปรตีนนะครับเช่นนม ไข่ เนื้อสัตว์ต่างๆนะครับหมู่นี้จะช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับ ต่อไปหมู่ที่2นะครับก็คือคาร์โบไฮเดรตนะครับคาร์โบไฮเดรตนะครับ จะเป็นพวกข้าวแป้งเผือกมันน้ำตาลนะครับ ช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกายนะครับต่อไปหมู่ที่3นะครับวิตามินนะครับก็คือพวกพืชผักต่างๆนะครับ ช่วยเสริมสร้างการทำงานของร่างกายให้ปกตินะครับ ต้านทานเชื้อโรคนะครับ หมู่ที่4นะครับผลไม้ต่างๆนะครับให้สารอาหารและประโยชน์นะครับเหมือนหมู่ที่3นะครับ ต่อไปหมู่ที่5นะครับพวกไขมันได้จากไขมันจากพืชและสัตว์นะครับ จะช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกายนะครับคล้ายๆหมู่ที่2นะครับ ต่อไปก็คือดื่มน้ำนะครับอย่างน้อยวันละ8แก้วนะครับ ต่อไปก็คือการออกกำลังกายนะครับหรือเล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอนะครับ กีฬามีหลายประเภทนะครับตั้งแต่เดินวิ่งนะครับปั่นจักรยาน ตีปิงปองตีแบดนะครับ วิธีการ ฝึกตนนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีข้อต่อไปนะครับก็คือนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอนะครับ เด็กๆนักเรียนก็ควรนะครับนอนอย่างน้อย8ชั่วโมงนะครับหรือไม่ต่ำกว่า8ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ขับถ่ายให้เป็นเวลาทุกวันนะเช่นทุกเช้านะครับก่อนมาโรงเรียนนะครับตื่นนอนก็เข้าห้องน้ำขับถ่ายให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ดูแลรักษาอนามัยของตนเองนะครับคือรักษาความสะอาดของร่างกายเช่นมือเท้าเล็บต่างๆให้สะอาดนะครับ หมั่นล้างมือนะครับก่อนรับทานอาหารนะครับแล้วก็หลังขับถ่าย ล้างมือนะครับเป็นประจำนะครับ หลักการล้างมือ7ขั้นตอนนะครับ ก็มีอะไรบ้างครับข้อ1ถูฝ่ามือนะครับใช้ฝ่ามือถูกันนะครับโดยใช้น้ำสบู่นะครับ ใช้ฝ่ามือถูกันข้อ2ถู หลังมือและซอกนิ้วนะครับข้อ3ถูฝ่ามือและซอกนิ้วนะครับ ถูสลับไปสลับมานะครับทั้งซ้ายและขวา แล้วก็ข้อ4นะครับหลัง นิ้วมือนะครับถูหลังนิ้วมือนะครับตามภาพเลยนะครับข้อ5ถูนิ้วและโคนนิ้วด้วยหัวแม่มือนะครับก็คือนิ้วโป้งนะครับ ข้อ6นะครับถูปลายนิ้ว มือนะครับบนฝ่ามือนะครับ แล้วก็ข้อ7นะครับถูรอบข้อมือนะครับ แต่ละขั้นตอนนะครับควรทำไม่ต่ำกว่า20วินาทีนะครับ นักเรียนก็จะปลอดภัยจาก โควิดหรือปลอดภัยจากเชื้อโรคต่างๆที่จะเข้าสู่ร่างกายของเรานะครับ นี่เมื่อ7ขั้นตอนนะครับ ในการล้างมือให้สะอาดนะครับ เรามาดูกิจกรรมประจำวันนี้นะครับ ในใบงานที่1นะครับในภาคเรียนที่2นี้นะครับเรื่องการมีสุขภาพกายที่ดีนะครับ ให้นักเรียนนะครับสำรวจลักษณะของการมีสุขภาพที่ดี ของตนเองนะครับโดยระบายสี ลงในรูปหัวใจนะครับ ตามความเป็นจริงนะครับ นี่คือลักษณะใบงานจะเป็นแบบนี้นะครับ มีข้อปฏิบัติอยู่5ข้อนะครับ ข้อ1อาบน้ำแปรงฟันให้สะอาดทุกวันนักเรียนทำเป็นประจำไหมครับถ้าทำเป็นประจำนักเรียนก็ระบายสีในช่อง รูปหัวใจในช่องเป็นประจำนะครับถ้าเป็นบางครั้งก็ระบายตรงช่องรูปหัวใจบางครั้ง แต่ไม่เคยแปรงฟันเลยนะครับก็ระบายสีตรงรูปหัวใจตรงช่องไม่เคยนะครับ ต่อไปข้อ2ออกกำลังกายหรือเล่นกีฬานะครับ ข้อ3ไม่วิ่งเล่นขณะ ขึ้นลงบันได ข้อ4ดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ 6-8 แก้วนะครับ ข้อ5ล้างมืออย่างถูกวิธี ทั้ง7ขั้นตอนนะครับ นักเรียนทำเป็นประจำไหมนะครับ หลังจากนั้นนะครับ นักเรียนก็มาตอบคำถามข้างล่างนะครับ นักเรียนมีวิธีการปฏิบัติตนให้มีสุขภาพกายที่ดีได้อย่างไร นะครับนักเรียนก็ตอบคำถามมานะครับตาม5หัวข้อนี้แหละครับ มาดูใบความรู้นะครับ การมีสุขภาพกายที่ดีนะครับ ตามภาพเลยนะครับเช่น รับประทานอาหารที่สะอาดและมีประโยชน์ ดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อย 6-8 แก้ว ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ ดูแลรักษาร่างกาย และของใช้ให้สะอาดนะครับ สรุปบทเรียนวันนี้นะครับการมีสุขภาพกายที่ดีก็คือ ความสมบูรณ์ของร่างกายนะครับไม่มีการเจ็บป่วยนะครับก็คือรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอพักผ่อนอย่างเพียงพอนะครับดูแล อนามัยของตนเองนะครับ ก่อนจากกันนะครับอย่าลืม3 รอนะครับล้างเลี่ยงลดนะครับนักเรียนก็จะปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับ คราวหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ